ลุกได้ฟ้อนได้แม่
น้องๆจัดเก้าอี้ทางฝั่งนี้เพื่อความสะดวกหน่อยนะคะหลังมาจัดเก้าอี้ฝั่งนี้หน่อยลูก
สวยงามทุกคนเลยครับ ไม่เสียแรงแต่งหน้าตั้งแต่เช้า
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
บูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
ย่างไปทั่วละค่ะพิธีกร ค่ะ จะอ้อมไปเหนื่อยนะคะ
ครับซึ่งนะครับพิธีการนะครับในการส่งน้ำพระนี้นะครับ ก็มีมาตั้งแต่โบราณการส่งน้ำพระสงฆ์นะครับ ในการส่งน้ำพระพุทธรูปนี้ก็เป็นการทำความสะอาดนะครับพระพุทธรูปในแต่ละหนึ่งปีไปนะครับก็ได้ส่งมานะครับ แต่ละหมู่บ้านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไปมากันอย่างไรเนาะฝนฟ้าดีไหมนะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวฝนตกนะเนี่ย นะครับ ผู้สูงอายุทุกท่านนะครับที่ท่านส่งน้ำพระเรียบร้อยแล้วเรียนเชิญที่โต๊ะอาหารได้เลยนะครับ
เป็นระยะห่างนิดนึงนะคะเดินมาตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ มาตรงนี้เลยค่ะ ยายพีจ๋ายายพี